สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ กับรายการต้นไม้สายมู วันนี้ ต้นไม้สายมูหรือไม้มงคลหรือว่านมงคลต่างๆที่เราจะได้มานำเสนอวันนี้ มีชื่อว่า ว่านพระฉิม หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มีหัวเล็กหัวใหญ่ ใหญ่มากกว่านี้ก็ได้ นะคะอันนี้นำเสนอเป็นหัวเพราะว่าเรายังไม่เอาลงดินปลูก ว่านพระฉิมเนี่ย มันจะมี ต้นที่ลักษณะคล้ายกับมันถ้าใครเคยปลูกมันก็จะพอนึกภาพตามออกนะคะ ก็คือส่วนเนี้ยจะเป็นส่วนที่เขางอกเป็นต้นขึ้นไปแล้วก็ เป็นมันที่ฝรั่งจะเรียกว่า air potato คือเหมือนกับ มันเหน็บมันเห็บอะค่ะ คือแทนที่หัวพวกเนี้ยเขาจะไปงอกอยู่ใต้ดินเหมือนมันชนิดอื่นไม่ พอต้นเขาเลื้อยขึ้นไปพาดพันต้นไม้เนี่ย ก็จะเกิดหัวอยู่ตามลำต้นที่อยู่เหนือดิน นะคะเกิดพลาวไปเลยแหละปลูกต้นหนึ่งเนี้ยก็คือจะมีพวกหัวเล็กหัวใหญ่พวกเนี้ยออกมาเยอะมากนะคะ ก็ฝรั่งเขาถึงได้เรียกว่า air potato ก็คือมันที่ลอยอยู่ในอากาศ นะคะแล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ กลิ้งกลางดง ที่ผิวก็จะเรียบแล้วก็เป็นสีดำกว่านี้นะคะ ข้อแตกต่างของเขาก็คืออยู่ที่ความขรุขระและความเรียบของผิว แล้วก็ว่านพระฉิมเนี่ยสีจะออกน้ำตาลแต่ว่านกลิ้งกลางดงอ่ะหัวจะออกดำสีเข้มกว่า นะคะแล้วก็การปลูกว่านพระฉิมเนี่ยจะง่ายกว่าเยอะไม่ต้องฝังดินยุ่งยากนะคะเอาวางทิ้งไว้บนดินน่ะตรงไหนก็ได้มีต้นไม้เตี้ยๆให้เขาสักต้นหนึ่งน่ะ เขาก็จะ เลื้อยขึ้นไปแล้วก็ออกลูกให้เราเห็นพราวไปหมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นกลิ้งกลางดงไม้เตี้ยๆไม่ออกลูกนะคะ วางบนดินเหมือนกันเลื้อยขึ้นไปเหมือนกันแต่ต้นไม้ต้นเตี้ยๆน่ะ เท่าที่เคยปลูกดูไม่ออกลูกต้องเป็นไม้ที่โตสูงใหญ่เพราะว่าพวกนี้เราก็จะเห็นในป่าที่ชื่อกลิ้งกลางดงเพราะว่ามันกลิ้งลงจากเขากุลุกกุลุกออกมานะคะ ทำไมว่านตัวนี้ถึงได้ชื่อว่าว่านพระฉิม จริงๆเขามีสองชื่อชื่อหนึ่งคือชื่อว่านพระฉิม เนื่องด้วยลักษณะของเขา คล้ายสันฐานของพระธาตุศิวลี พระศิวลีทุกคนก็คงจะทราบว่าเป็นพระอรหันต์ ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าชื่ออีกชื่อหนึ่งของท่านคือพระฉิมพีนะคะ แล้วก็ ธาตุของท่านน่ะสันฐานหรือรูปร่างของพระธาตุของพระศิวลีหรือพระฉิมพีเนี่ย จะลักษณะคล้ายแบบนี้ ใครลองไป search ดูนะคะ search ดูเกี่ยวกับเรื่องพระธาตุของพระอรหันต์ต่างๆ ก็เลยทำให้ เขาได้ชื่อว่าว่านพระฉิม เพราะมีสันฐานคล้ายกับพระธาตุของพระศิวลีหรือพระฉิมพีนั่นเอง นะคะ อีกชื่อหนึ่งในตำราว่าน คือชื่อว่านสามพันตึง เมื่อไหร่คือการเรียกว่านสามพันตึงเนี่ยใช้เรียก ต้นไม้สามชนิด ชนิดหนึ่งเป็นกลุ่มขมิ้น ชนิดที่สองเป็นตัวนี้ ชนิดที่สามจำไม่ได้แล้วว่าคือตัวไหน นะคะ เมื่อไหร่ที่เรียกว่าสามพันตึงให้รู้เลยว่ามันเป็นสายเหนียว เพราะฉะนั้นสรรพคุณของว่านพระฉิมอะส่วนหนึ่งก็คือเอาไปใช้เป็นสายเหนียวสายอยู่คงนะคะ พวกตีไม่แตกฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าทั้งหลายเนี่ยนะคะ แต่ว่า ว่านพระฉิม มีสรรพคุณนอกเหนือไปจากนั้นอีกนะคะ ถ้าถามผู้เฒ่าผู้แก่ทางภาคอีสาน ท่านบอกว่าพกว่านพระฉิมไปเนี่ย กันอันตรายจากภูตผีปีศาจได้ อันนี้น่าสนใจ เราไม่รู้หรอก นะคะ ว่าเราจะไปเจออะไรกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็จะแนะนำให้พกว่านพระฉิมเนี่ยติดกระเป๋าไป เพื่อป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจแล้วก็เชื่อว่าเป็นเมตตามหานิยม นอกจากนั้นว่านพระฉิมเองก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะ เขาใช้สำหรับฝนเอาน้ำมันนะคะ ข้นๆแล้วก็ทาแผล ทาเล็บขบ คือรักษาแผลทุกชนิดนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งสุนัขที่เป็นขี้เรื้อนเนี่ยเขาก็ว่าให้ฝนทาก็อาการก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือว่านพระฉิม ถ้าเราจะพก ว่านอะไรสักตัวเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจอันตรายทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็เป็นเมตตามหานิยมด้วยเนี่ย คนโบราณผู้เฒ่าผู้แก่ทางอีสานแนะนำเลยนะคะ ให้พกตัวนี้ว่านพระฉิม แต่นี่เป็นฤดูฝนละ ก็เอาเขาไปไว้ที่ใต้โคนต้นไม้นะคะ เพื่อให้เขางอกต้นขึ้นมาใหม่ ทีนี้ก็จะได้มีว่านพระฉิมเอาไว้แจกลูกแจกหลานแจกคนรู้จักเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อะไรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับวรากรสมุนไพรด้วยนะคะ เราจะได้นำเสนอต้นไม้สายมูเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสำหรับคนที่ชอบบรรดาสายมูมูเตลูทั้งหลายก็จะได้ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องว่านและไม้มงคลต่างๆ เอาไว้ใช้งานเพื่อที่จะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะวรากรสมุนไพรก็จบ ข้อมูลเรื่องของว่านพระฉิมในตอนนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ